ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราช่องรีวิวรถยนต์ที่อัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุดให้คุณได้สัมผัสก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถยนต์แฮชแบ็กสุดล้ำจากอิตาลี ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก กับ Fiat Argo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สุดพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล บอกเลยว่าครั้งนี้ Fiat ตั้งใจยกระดับมาตรฐานของรถคอมแพคให้โดดเด่นเหนือคู่แข่งทั้งในเรื่องความสวยงาม ความสะดวกสบายและความปลอดภัย Fiat Argo สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่นี้มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ผสมผสานความเรียบหรูและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Signature Grille ที่ใช้โครเมียมเงางามเพิ่มความหรูหรา เสริมด้วยไฟหน้าเลดรูปทรงเฉียบคมที่มาพร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว มีเส้นสายที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและทันสมัย ด้านข้างของตัวรถมีเส้นคมที่ช่วยเพิ่มมิติให้ดูสปอร์ตและลู่ลมมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่สไตล์ยุโรปช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ สาม มิติและกันชนดีไซน์สปอร์ตพร้อมปลายท่อคู่ที่เพิ่มความเท่และพลังให้กับภาพลักษณ์โดยรวมของรถ ภายในห้องโดยสารของ Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยแนวคิดที่เน้นความพรีเมียมและความสะดวกสบายสูงสุด พื้นที่โดยสารกว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังสังเคราะห์นุ่มมือตัดเย็บด้วยด้ายคู่ให้สัมผัสระดับพรีเมียม คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดระดับไฮไฟพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ต พร้อมระบบปรับความสูงและระยะห่างได้เต็มรูปแบบ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมมอบความสบายในทุกการเดินทางส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางเพียงพอสำหรับการเดินทางใกล้ของทั้งครอบครัว ในด้านเทคโนโลยี Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ตอบโจทย์ยุคใหม่อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring รวมถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับในที่แคบปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น สำหรับเครื่องยนต์ Fiat Argo สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร และเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรใหม่ที่พัฒนาเพื่อให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน เครื่องยนต์เทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีเสถียรภาพสูงกว่าเดิม รองรับทุกสภาพถนนในเมืองไทยได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างของ Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ถูกปรับจูนใหม่ให้เน้นความนุ่มนวลแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบเบรกดิสสี่ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่เหยียบเบรก ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงตอบสนองไวทุกโค้ง การบังคับควบคุมจึงเป็นไปอย่างสนุกและมั่นใจ ในด้านความปลอดภัย Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบโครงสร้างตัวถังใหม่ด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูง เพิ่มความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา ช่วยลดการสั่นสะเทือนขณะขับขี่ พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน หก จุดรวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ทั้งหมดนี้ช่วยให้ Fiat Argo สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งในรถแฮทช์แบ็กที่ปลอดภัยที่สุดในเซกเมนต์ ในส่วนของฟังก์ชันอำนวยความสะดวก Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่ม Push Start และระบบเปิดประตูแบบไม่ต้องใช้กุญแจ Smart Entry ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ สอง ฝั่ง ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างรับแสงธรรมชาติ สร้างบรรยากาศโปร่งโล่งและหรูหรา Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยระบบ Idle Stop ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดชั่วคราวเพื่อลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ระบบการจัดการพลังงานใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และลดมลพิษ ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น พร้อมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ อย่างเต็มรูปแบบ สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบ Fiat Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน คุณสามารถตรวจสอบสถานะของรถเช่นระดับน้ำมันความดันลมยาง หรือแม้แต่สั่งล็อกหรือปลดล็อกประตูจากระยะไกลได้ง่ายๆผ่านมือถือนอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนบำรุงรักษาอัตโนมัติ และระบบ จี พี เอส ติดตามรถที่ให้ความปลอดภัยมากขึ้น ในแง่ขององค์การขับขี่จริง Fiat Argo สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและคล่องตัวมากกว่ารุ่นก่อน เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างชัดเจนด้วยวัสดุดูดซับเสียงรอบคัน การเร่งแซงทำได้ทันใจการเข้าโค้งมั่นคงและแม่นยำนับเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและนักเดินทางได้อย่างดีเยี่ยม โดยรวมแล้ว Fiat Argo สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สะท้อนสไตล์ยุโรปในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหารถแฮชแบ็กคันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก Fiat Argo คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด และถ้าคุณชื่นชอบคลิปรีวิวรถแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ